ขอแสดงความยินดี ท่านที่จะเลิกจนถาวรที่เห็นคลิปนี้นะคะ จงหมดกรรมหมดเวร หมดหนี้หมดสิน เหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี ท่านมีบุญ ท่านโชคดี ท่านเป็นผู้มีบุญจัดสรรให้มาเจอคลิปนี้นะคะ จงสว่าง จงหลุดพ้นจากกรรมเวรเรื่องเงิน เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทุกข์มาทั้งชีวิต ท่านเห็นคลิปนี้ เปิดทาง เปิดทรัพย์ เปิดสมบัติ ด้วยการแชร์ กดใจ คอมเมนต์ เซฟ บันทึก ขออนุโมทนาสาธุการกับมหาเศรษฐีใหม่ทุกๆ ท่านนะคะ ท่านจะโชคดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ท่านรับบุญรับบารมี รับคลื่นพลังของบุญบารมีที่หลั่งไหลทะลุทะลวงเป็นสมบัติของท่าน
ก็ต้องทำใจของเราให้เป็นภาชนะรองรับบุญ วันนี้ท่านใดอยากจะทำภารกิจส่วนตัวนะครับ ไปเข้าห้องน้ำนะครับ เข้าสุขา ที่วิมานก็เรียนเชิญได้เลยนะ อยากจะไปพักอิ่มอร่อยดื่มน้ำนะครับ ก็ไปที่จุดบริการหอฉันคุณยายอาจารย์เลยนะครับ วันนี้ก็มาบริการ เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่ของหอฉันคุณยายอาจารย์นำขนมปังมาแจกในพื้นที่ด้วย มีน้ำปลาน้ำก็อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
น้ำแดงเย็นชื่นใจ
โอ้โห นี่น้ำแดงของ
ไปทานที่ไหนก็ไม่เหมือนที่วัดพระธรรมกาย
ถูกต้องนะครับ น้ำแดง
ทานไปได้บุญด้วย
ซิกเนเจอร์ของวัดพระธรรมกายนะครับ แล้วก็น้ำมโนดาเย็นชื่นใจเหมือนกัน แล้วขนมปังโกเบนะครับ นี่มีหลากหลายไส้
ใช่
นุ่มอร่อย หมูหยองใช่ไหมครับ พี่ก๊อตบอกว่าชอบหมูหยอง
อิ่มท้องเลย พี่ดาวก็ชอบ
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า
Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddho dīpavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā.
ใกล้เวลาแล้วนะครับ เหลืออีก
ใกล้เวลาแล้ว
เหลืออีกประมาณ 2 นาที
2 นาที
เราจะเคลียร์พื้นที่นะครับ ขออนุญาตให้ผู้มีบุญเข้ามานั่งในพื้นที่ที่จอง แต่ว่าเจ้าของยังไม่มานะ ตอนนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาฟังเรื่องราวของพระนางปทุมวดีกันต่อนะคะ
เอาบุญต้อนรับพระธรรมยาตรา ปีที่ 13 โรงทานหลวงปู่สด เอาบุญทุกบุญมาฝากนะคะ สาธุค่ะ
แล้วก็กราบอาราธนานะคะ พระคุณเจ้าออกนอกพื้นที่นะคะ ออกนอกพื้นที่เจ้าค่ะ ไปพร้อมเพรียงกันที่วิหารคด 32 มีเก้าอี้นะคะ รอต้อนรับพระคุณเจ้าอยู่ พระคุณเจ้ากราบนิมนต์นะคะ ได้ออกนอกพื้นที่ แล้วก็ไปรวมตัวกันที่วิหารคด 32 เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
เจดีย์นะคะ
หายไป เดี๋ยวส่งให้เนย เดี๋ยวส่งให้ไอ้เนย ไอ้เนยส่งให้พี่นัท
โอ้ย
ตอนนี้ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะขออนุญาตให้ท่านได้เก็บโทรศัพท์ไว้ก่อน ระหว่างที่พุทธบุตรธรรมยาตราเดินเข้ามานะครับ ตอนนี้จะถ่ายตอนโปรย จะถ่ายตอนอธิษฐานก็ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้อยากจะโปรย อยากจะบันทึกภาพได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราเหลือดอกไม้ไว้คนละหนึ่งถุง
อย่าโปรยหมดนะ
อย่าโปรยหมดนะครับ แล้วก็ดูขอบเสื่อด้วยนะครับ จะมีเส้นสีน้ำเงินเนาะ เส้นสีน้ำเงินเราให้อยู่ในเส้นสีน้ำเงิน แล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ให้สีของเราเนี่ยเท่ากันกับฝั่งตรงข้าม
ที่เสื่อของเรา
ครับ
จะมีเส้นด้ายสีน้ำเงิน
ใช่
ให้สังเกตด้วยนะคะ
ครับ
บนเสื่อจะมีเส้นด้ายสีน้ำเงินสองเส้น
ครับ
ให้เราโปรยระหว่างเส้นด้ายสองเส้นนี้นะคะ เส้นด้ายสีน้ำเงิน
ผู้มีบุญทุกท่าน ประนมมือขึ้น และเปล่งเสียงสาธุการ ถวายการต้อนรับคณะพุทธบุตรธรรมยาตรา 1,141 รูป โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ
ဒါပေမဲ့ မိမိတို့ရဲ့နေရာမှာပဲ ထိုင်ပြီးတော့မှ စနစ်တကျ တညီတညာတည်း ရိုက်ကူးပေးပါလို့ မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်ရှင်။
เราจะเปล่งเสียงสาธุการจนกว่ารูปสุดท้ายจะเดินออกจากมหารัตนวิหารคตนะครับ ตามโอวาทของหลวงพ่อที่ท่านเคยให้เอาไว้ว่า หมู่คณะของเราได้ประกาศคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารมาอย่างต่อเนื่อง ทำกันอย่างจริงจัง และก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเรื่องราวของท่านเราจะปล่อยให้เลือนหาย